สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับเมื่อวานมีของเข้ามาใหม่นะฮะก็เลยถ่ายรูปลงไปใน Facebook นะครับให้ชมกันไปก่อนแล้วนะฮะแล้วก็เขียนบทความเล็กๆนะครับในคอมเมนต์ก็วันนี้จะ มาให้ดูกันเป็นคลิปวิดีโอนะครับสำหรับเจ้ารอกตัวนี้นะฮะจริงๆแล้ว ถามว่ามันเป็นของใหม่ไหมมันไม่ใช่ของใหม่แล้วครับแต่ว่า มันเป็นของที่ขาดสต็อกไปนานพอสมควรนะประมาณครึ่งปีได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้เคยเอามาขายแล้วแต่ว่าแพ็กเกจเนี่ยเปลี่ยนไป นะครับดูดีขึ้นเยอะนะครับสำหรับตัวทางด้านของตัว packaging นะฮะตัวนี้ครับเป็นรอกเซรามิกนะฮะที่เป็นลูกปืนเซรามิกไม่ใช่รอกเซรามิกนะฮะเพราะถ้าใช้คำว่ารอกเซรามิกเนี่ยจะต้อง <laughs> ตัวด้านนอกจะต้องเป็นเซรามิกใช่ไหมโอเคภายนอกกล่องเนี่ยจะเป็นกล่องแบบกระดาษนะฮะแข็งหน่อยนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ต่างๆนะฮะรวมถึงบอกว่าคุณสมบัติของเจ้ารอกตัวนี้เนี่ยคร่าวๆเป็นยังไงทางด้านบนนะครับก็จะบอกเป็นทางด้านของตัว ceramic bearing นะฮะเป็นเครื่องหมายไว้ตรงนี้ นะครับผมแล้วก็ มีฟันทั้งหมดสิบเอ็ดฟันนะฮะแล้วก็เป็นสำหรับ ใส่ได้ทั้งหมดเก้าสิบและสิบเอ็ด speed นะฮะเป็นตัวที่เขา compatible นะฮะส่วนตัวเนื้อเนี่ยจะเป็นทางด้านของอลูมิเนียมครับรหัสเจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะฮะซึ่งจะมีความเบานะฮะแล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยพอๆกับพวกหกศูนย์หกหนึ่งเลยต่อไปครับเราจะมาแกะกล่องให้ดูทางด้านของตัว Product กันเลยดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงนะครับใช้ลักษณะของการแกะด้านข้างนะฮะทั้งสองฝั่งสามารถแกะได้ นะครับแล้วก็สไลด์ออกมา คู่นะครับอ่า โอเค นี่ครับจะเป็น ลักษณะเป็นคล้ายๆโฟมนิ่มๆนะครับในการ บุแพ็กเกจมาแล้วก็ด้านหลังจะเป็นกระดาษมีตัวล็อกพูลี่ออกมานะครับ มาแกะเจ้าตัวรอก กันเลยดีกว่า นะครับก็จะมีในแพ็กเกจหนึ่งแพ็กเกจเนี่ยจะมีมาทั้งหมดสองตัวนะครับอย่างที่เห็น นะ จริงแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นรอกตัวหนึ่งที่ผมจับแล้วรู้สึกได้เลยจุดเด่นอย่างแรกคือความแน่นนะความแน่นของงาน คือมันไม่กองแก๊งมันมีความแข็งอยู่ในเนื้อนะครับเพราะว่าปกติรอกที่เราเห็นเนี่ยพวกรอกเซรามิกก็จะเน้นเรื่องของความลื่นจัดๆเลยนะฮะน้ำหนักเบา นะครับแต่ว่าเราไม่ได้มองถึงเรื่องความแข็งแรงในระยะยาวสักเท่าไหร่ นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยระยะยาวผมมองว่ามัน มันมันใช้ได้เลยแหละเพราะว่าจริงๆเคยอย่างที่บอกนะครับว่าเคยเอามาขายแล้วรอบนึงนะครับผลตอบรับก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่า พอของขาดคนก็ถามกันบานแต่ว่า ของเพิ่งเข้าตอนนี้แหละครับ <laughs> ผ่านมาครึ่งปีกว่านะครับแล้วก็เปลี่ยนแพ็กเกจเปลี่ยนอะไรไปฮะดูดีขึ้นครับเมื่อก่อนจะเป็นแค่กล่องกระดาษแล้วก็เสียบมากับกระดาษเฉยๆนะฮะไม่ได้เป็นแพ็กเกจใหญ่ขนาดนี้ นะครับส่วนทางตอนนี้เนี่ย ก็ จะ พูดคร่าวๆให้ดูกันดีกว่านะครับว่าทางด้านของตัวด้านนอกนะครับจะเป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะครับอย่างที่เขาเขียนมาในทางด้านของบนกล่อง นะครับตรงกลางก็จะเป็นตัวปิดฝานะครับเพื่อป้องกัน ฝุ่นแล้วก็เป็นตัวสำหรับน็อตใช้ยึดนะฮะ ส่วนตัวด้านในเนี่ย แกะให้ดูมันแกะได้นะครับตัวนี้ จะเป็น seal bearing นะครับเซรามิก seal bearing นะฮะตัวงาน เป็น seal bearing แบบเซรามิกนะฮะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นพวก ลูกรอกเซรามิกทั่วไปเนี่ย นะที่แบบ อยู่กันตามท้องตลาดในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบเราเห็นเป็นเม็ดเลย ใช่ไหมฮะ ส่วนอย่างตัวนี้เนี่ยเขาจะให้มาเป็น มีซีลมาด้วยนะครับก็คือป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นนะฮะเพื่อความแข็งแรงในระยะยาวก็เป็นจุดเด่นในเรื่องของความทนทานนะความทนทานความแข็งแรงของทางด้านตัวลูกรอก นะครับ เพราะว่าคู่หนึ่งพันกว่าบาทเนี่ยมันก็ ต้องให้อะไรเรา ได้มากกว่าแค่ความลื่นนะ นะครับ ในส่วนของ ตัวงานอย่างที่ผมบอกครับตัว เนื้ออลูเนี่ยเขาจะให้มาหนาพอสมควรนะครับเห็นไหม ตัวรอกตัวฟันนะครับรวมถึงตัวก้านโดยรอบนะครับก็จะแข็ง เป็นสีเงินนะครับตรงกลางสีแดงมีสีเดียวครับมีสีเดียวก็ซึ่งเป็นสีเบจๆนะเพราะว่าสีนี้เนี่ยสามารถแต่งได้กับรถหลายสีนะแต่จริงๆแล้วตัวรอกเนี่ยมัน มันมองไม่เห็นเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็ให้ตัวได้นิดหน่อยนะครับทางด้านของด้านข้างเพื่อเวลาขึ้น เวลาเราเปลี่ยนเกียร์เวลาเราเปลี่ยนเกียร์เวลาเราเปลี่ยนเกียร์เนี่ย ก็ มันก็จะทำงานได้ได้ดีขึ้นเพราะว่าถ้าหากแข็งไปเลยเนี่ยครับเกียร์มันจะขึ้นยากนะครับตัวนี้ก็จะให้ตัวได้ นะฮะนิดหน่อย นะครับส่วนมุมของฟันเนี่ย นอกจากความหนาถ้าหนาอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับมันก็จะทำให้ แน่นกับโซ่กันไปนะครับตรงนี้เขาจะมีการบากมุมของ ของตัว ลูกรอกมาเพื่อให้สามารถ เข้ากับโซ่ได้ดีขึ้นนะครับรวมถึงเวลาเลื่อนเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ยมันก็จะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็สองทางด้านสองลูกจะเหมือนกันครับจะใส่ล่างจะใส่บนก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะส่วนตัวนี้เนี่ย ความลื่นภายนอกเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้แบบหวือหวาเหมือนทางด้านของลูกรอกเซรามิกถ้าได้สัมผัสจริงๆเนี่ยทางตัวเนี้ยจะมีความ smooth มากนะครับเวลามันหมุนเนี่ยเราแทบจะไม่รู้สึกถึงการหมุนของมันเลยเพราะว่า ด้านในเนี่ย ตัวแบริ่งมันกลมนะครับ ถ้าตัวแบริ่งไม่กลมเนี่ยมันก็จะ ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีกระตึกกระตึกกระตึกนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าทางตัวนี้เนี่ยถือว่าทำได้เนียนมาก นะครับแล้วก็ดูแข็งแรงนะครับแน่นงานแน่นมากไม่ต้องห่วง นะฮะถ้าใครใช้ตัวนี้ขาดนี่ ผมว่า ตีนผีคงพังไปด้วย <laughs> คู่หนึ่งนี้ก็ตกอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รวมส่ง ยังไงก็ ลองติดตามดูแล้วกันสำหรับเจ้ารอกตัวนี้นะฮะ ซึ่งของขาดไปนานมาก แล้วก็ไม่รู้ว่ารอบนี้เข้ามาเยอะหรือเปล่านะฮะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ คุณภาพดีมากนะครับ ยังไงก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ มีข้อมูลอยู่ทางด้านข้างอยู่แล้ว นะครับผมสำหรับ คลิปนี้ครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ การ unbox นะครับ ในตัว ลูกรอก เซรามิกของ BBB ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ